สวัสดีครับผมนายจิรายุส หมั่นสาร สอฟ.2/1 001ครับ วันนี้จะมานำเสนอคุณลักษณะของนันทนาการครับ นันทนาการเน้นเรื่องการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆด้วยความสมัครใจในเวลาว่าง ก่อให้เกิดความสุขมีทั้งความเพลิดเพลินสนุกสนาน รื่นเริงนันทนาการต้องเป็นกิจกรรมที่ถูกต้องตามกฎหมายและวัฒนธรรมประเพณี 1. นันทนาการเป็นกิจกรรมที่สมัครใจ คือการเข้าร่วมกิจกรรมนันทนาการของแต่ละคน ต้องมีความสมัครใจเต็มใจยินดีโดยไม่มีการบังคับ เป็นกิจกรรมที่เกิดจากความสนใจของบุคคลนั้นๆ 2. นันทนาการเกิดขึ้นในเวลาว่าง คือการใช้เวลาว่างหลังประกอบกิจวัตรประจำวัน เช่น ว่างจากการทำงาน การเรียน หน้าที่ประจำ กิจกรรมส่วนตัว 3. นันทนาการเกิด ความสนุกสนาน ผู้เข้าร่วมกิจกรรมจะได้รับความสนุกสนานเมื่อมีความพึงพอใจในการเข้าร่วม และรับผลโดยตรง ความสนุกสนานยังเป็นความสุขและความคลายเครียดได้ดี 4. นันทนาการเป็นกิจกรรมที่มีการกระทำ คือ มีการกระทำโดยใช้ร่างกาย กล้ามเนื้อหรืออวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่ง ประกอบกิจกรรมต่างๆ เช่น เล่นกีฬา ศิลปหัตถกรรม งานอดิเรก ต้องมีการกระทำอยู่ตลอด ไม่อยู่นิ่งเฉย การนอนหลับไม่ถือเป็นกิจกรรมนันทนาการ 5. นันทนาการก่อให้เกิดวิสัยทัศน์กว้างไกล นันทนาการมีกิจกรรมหลายอย่าง มีขอบเขตกว้างขวาง รูปแบบของนันทนาการ มีให้เลือกหลายแบบตามความต้องการในทุกเพศทุกวัย นับตั้งแต่เด็ก วัยรุ่น ผู้ใหญ่ ทุกท่านสามารถทำได้ตามความพึงพอใจในแต่ละกิจกรรม 6. นันทนาการช่วยส่งเสริมความสุขสดชื่น การเปลี่ยนแปลงที่ดีและก้าวหน้า กิจกรรมส่วนใหญ่ทำให้ผู้เข้าร่วมกระปรี้กระเปร่าสดชื่น และพัฒนาในทาง ที่ดีงาม ไม่หมกมุ่นอยู่กับอบายมุข สามารถยืดหยุ่นได้ตามความต้องการ 7. นันทนาการเป็นสิ่งที่มีคุณค่าและสร้างสรรค์ นันทนาการ เป็นสิ่งที่มีคุณค่าและสร้างสรรค์ต่อตนเองและสังคม กิจกรรมนันทนาการนอกจากจะทำให้มีความสุขสบาย และยังมีส่วนในการสร้างสรรค์สิ่งที่ดีงามอีกด้วย 8. นันทนาการเป็นสิ่งที่สังคมยอมรับและต้องการ คือกิจกรรมหลายอย่างที่ผู้เข้าร่วมและสนใจกระทำ แต่ถ้าสังคมไม่ยอมรับหรือปฏิเสธ ไม่ถือว่าเป็นการนันทนาการ เช่น มั่วสุม การบันเทิง เป็นต้น ควรพิจารณาถึงการยอมรับของสังคมด้วย 9 นันทนาการเป็นกิจกรรมที่ทำประโยชน์ทั้งด้านร่างกายจิตใจและเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม คือกิจกรรมนันทนาการช่วยเสริมสร้างคุณภาพชีวิต ประสบการณ์ใหม่ๆ ส่งเสริมและมีส่วนร่วมในการแสดงออก ส่งเสริมความเป็นพลเมืองดี เพื่อพัฒนาอารมณ์ จบการเสนอครับ ขอบคุณครับ